เนี่ย นี่คือโดรน โดรนมองย่าอยู่โดรนมองพี่กิตอยู่ เฮ้ยขยับโดรนนอนด้วยขยับโดรนไหม นะโดรนหมุนไหมโดรนหมุนโดรนหมุน
เห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหม ไม่เห็นเห็นแต่แท็กเตอร์
อย่าเบียด ที่นั่งด้วยกัน นี่ที่นั่ง
มีมีโคลนด้วยอ่ะโหเสมือนจริง
อ๋อให้ผมแค่นี้ซ้ายกับขวาอ๋อลอก
พอเพลินแล้วบังคับโดน
เจอเจอลูก
พอเพลินแล้วโอ้ยน่าเห็นเลย <laughs> ทำอะไรกัน
อ่าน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  อ่านทำรายการนั่น พ่อเห็นนะน่ะ
<laughs> เห็น
พ่อเห็นนะทำอะไรกันน่ะ
แม่บันทึกภาพอยู่
ทำอะไรน้องเมื่อกี้เนี่ย ซ้ายขวาอย่างเดียว
<laughs> ทำอะไรน้อง แม่เห็นกล้องอ่ะ
โอ้ เท่มาก
อ่ะบันทับกล้อง